โอ้ยกี่สโกยเจนกินตามยืมบ้านไหน
อู้ไข่น่าทานแท้
บอก
ไม่ไม่ไม่ตัดอย่างนี้แม่ตัดเป็นสี่เหลี่ยม
ในตัวแท้ตัวยา
สี่เหลี่ยมเลยเหรอ
ใช่ เออเอออย่างนั้น ให้มัน
เดี๋ยวปะเบรกเบรกบุ
หนาๆอย่างนั้นสี่เหลี่ยมถึงจะอร่อย
อุตส่าห์จะมานั่งสาดนะ
โอ้ยนี่มันสะอาดแล้วแย่
แต่ค่อยกวดถูแล้วแหละ
เออ
จะถูให้หน้าเย็นเนาะเอาเสือมาก็ต้องเก็บเสือ
ปวดปวดเป็นแต่แซ่บเด้
เอาตาตัวเองนะ
อืม
เป็นห่วง
แซ่บอยู่แล้วแหละ
โอ้ตามครกครกหนึ่งหมดเลยบอกลองชิมดูก่อนแซ่บบ่
คุณแม่แม่อร่อย
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
ที่มันมาเที่ยว
ก็ไหนก็เตรียมมานี่กินหมู
มาดูว่า
ชีให้
ไงทนายเอง
ให้เขาชิม
ชิมเขาชิมนะ
นี่คือชิมค่ะ
ชิมมันอยากกินเนาะ
ก็อยากไง
ชิมมันอยากกินเนาะอื
อืมก็วันนั้นติดใจไง
มเป็นไงคะ
ไหนคุณยายนั่งให้
มาแม่ลงมา
หืม
นะลงมาค่ะ
อืมอร่อย มาแม่ลงมาก่อนเลยแม่
เอาอะไร
ลงมานั่งก่อนเลยเรียงเลย
อืมฝีมือไม่ตกเลย
แม่คะเชิญค่ะ นั่งนี่รอบ
เชิญค่ะ
มา
นี้แหละ
แม่
ได้มากินเลยแม่ไม่ต้องชิมกินเลยกินเลย
ฝีมือไม่ตกเลย เย้พอเขาบอกอร่อยก็ถึกไปนู่นหน่อยอีกค่ะ
พี่ตุ๋ย พี่ตุ๋ยขยับให้คุณยายหน่อย
ยายยายไม่ต้องนั่งตรงนี้ยายไปนั่งทางโน้นเดี๋ยวหนูจะถอยอ่ะ
เคลียร์เคลียร์ตรงนั้นให้คุณยาย
แม่มานั่งนี้
ได้จะแน่
เจ๊ผ่าแตงโม
ช่วยชมจริงๆ
มีดอยู่ข้างหลัง
นี่
ถอยเออ
คนมือผ่าแตงโมก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ
พี่คนผ่าแตงโม
นี่มีดอยู่นี้
เออไม่แม่คน
โอ้ยมือผ่าอยู่ตรงนั้น
แม่
โอ้
อ่า สี่เหลี่ยมอย่างนั้นแหละถูกต้องทำเป็น
มวยจะนี่
ฮะ
สี่เหลี่ยม
ชิมนะคะ
แม่จะข้าวฉันเหรอ
อืม
จะเอาตำแตงโมด้วยเหรอ
ตำผลไม้
ไม่ผ่าแตงโม
เอาผ่าผลไม้นะ
อ๋อบอก
แม่เขาผ่าเก่งเอามุก
มันจะผ่าครึ่งเลยอะเดี๋ยวคอยนี่คอยคอยถาดก่อน
อ่ะแม่
แค่แค่มุกบเบิดได้
อืม
เอ้แค่มุกบเบิดได้
โอ้โหมะนาวนี้น่าปลูกเนาะ
อันยิ่งนำ
มะนาวนะนะ
ดูแต่ลูกเดียวนะน้ำเธอจะครึ่งแก้วเลย
กินนี่ไห
โอ้ย
อันนี้มันจะอยู่มา
ดกแหงยายเห็นดกทุก
อืม
เยอะเสน่ห์
ปีมันดกจนมันดกทุกปีอ่ะมะนาว
มันช่วย
เก็บหลายรุ่นแล้วแต่เนี่ย
เสน่ห์โคมเลย
ฮะ
แม่จะพร้อม
อ่าพร้อมเลยอ่ะเอาไหม
มันฟออะ
อืม
เอามีดเล็ก มันนานแล้วอะ มีดก่อน
กินกันไป
อ๋อ
โอ้โหกินไป
โอ้ไม่หรอปะ
ไหนไอ้ คุณยายได้เอาช้อนมาไหมคะ
อ๋อ
เมื่อมาอยู่แล้ว
อ่าช้อนในตะกร้าแกดูให้หน่อย
เออไม่
ตอนนี้คนตำไม่ทันคนกินแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
เอาไข่พะโล้ไหม ไม่เอาเนี่ย
เพราะว่าฝีมือของน้องโสเนี่ย
อร่อยส้มตำ
ไม่ใช่ช้อนเป็นซ่อม
อร่อยมา กค่ะไม่อยากจะบอกเลย
อันนี้เขาจะกินไหมนี่
เพราะว่าอร่อยมากจริง ๆนะคะ
อร่อยมากค่ะ
ตอนนี้เราก็ตำตอนนี้จะเป็นตำผลไม้นะคะ
จ้า
ผลไม้แม่ใส่ถั่วด้วยอ่ะ
นี่ไง
ก็จะไม่ทันคนกินไงคะ
อันนี้อันนี้ไม่กินหรอมั้ง
ไม่รู้
ไม่ได้กินได้มัน
ทีหลังมาเอาช้อนมาด้วย
เอาเพิ่นไปได้ช้อนมาบ่
บอกเอาแต่ซ่อม
มีเดี๋ยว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 หาให้
อันนี้เป็นผลไม้นะคะท่านผู้ชมคะ ลองดูวันนี้ แต่ปกติเราก็จะใส่ผลไม้แบบ
มาหา
เจ็ดแปดเก้าชนิดนะคะ มีองุ่น มีแอปเปิลมี
อืมองุ่นนะเอาองุ่นใส่ไปด้วย
เอ่อลิ้นจี่ มีลำไยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ
นู่นเหรอองุ่นนู่นน่ะ
เออเอาองุ่นใส่ไปสักลูกสองลูก
แม่สะดือทำไม
เอาคุณยายช้อน
ตายถึงใจดะนี่
เอะเอาช้อนมาให้หนูชิมหน่อยละ
ตอนมันไหม
นี่นี่นี่
ยายเอาตำผลไม้ไปให้พระฉันอีกเด้อ
จ้ามีจานใส่ไหมเอานี่จาน
เออเออนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้เอง
เออให้สิงเอาไป
อ่าไหนแม่ลินเหรอไม่มาบอก
แม่ลินยังไม่มา
อืมแม่ลินแกกินไม่ได้เผ็ดแกไม่กิน
กินวันนั้นแกก็ตักไปกินอยู่ เมื่อกี้เห็นแกมาแล้วนี่นะ
ก็ข้าวอะไร ข้าวนี่บอก
แกเอาไปให้พระ
เอาไปให้พระ
เดี๋ยวจะเอาไปให้พระตักมาเลยแกก็มาแกก็มากินก็มา
มาสมตั้มคุณแม่
มาแม่มาตำผลไม้ก็มี
พี่ตุ้ยนั่นผักลืมผัวอยู่นั่น
อืมจ้า
เอาบางอะ
เอาบอกนี่เลยบอก
เอาหยิบมา
อืม
แล้วไป
อ่ะไปเชิญ
จ้า
ตัวนี้เราจะเทใส่ตัวไหน ข้างนั้นไหม
เออคนละครึ่ง
ละข้างนั้นเลย
ข้างข้าง
เลย
เออเผ็ดเผ็ด
อะเชิญเลยจ้า
ยั่วยั่วค่ะ
แซ่บแซ่บ
จุ่มเลย
นั่นนี่ข้าว
ข้าวไข่กัน
ข้าวหนูทีเนี่ยที
เอาก็กินเข้าไปสิ
นี่แม่ข้าวร้อนๆเนี่ย
เอาข้าวพี่พี่ตุ๋ยก็ได้ เอาข้าวโน่โน่เอาข้าวพี่ตุ๋ยก็ได้แม่
ข้าวร้อนๆ
ไม่เกี่ยวค่ะ